สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับการบวกสามจำนวนค่ะ แต่ก่อนที่จะเริ่มเรียน เรามาเล่นเกมทบทวนสิ่งที่เรียนมาแล้วกันดีกว่านะคะ เกมนี้ชื่อว่าตัวเลขซ่อนหาค่ะ วิธีการเล่นก็คือ นักเรียนจะต้องหาคำตอบในแต่ละข้อ แล้วนำคำตอบที่ได้ไปเติมลงในช่องว่าง โดยแต่ละช่องคำตอบก็จะมีความเกี่ยวข้องกันภายในเวลาที่กำหนดนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อ A สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า เท่ากับเท่าไหร่คะ ข้อ B หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ด บวก หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด คำตอบคือเท่าไหร่คะ ข้อ C สามหมื่นสี่พันสองร้อยหก บวก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบห้า คำตอบคือเท่าไหร่คะ นักเรียนหาคำตอบภายในเวลาที่กำหนดนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันดีกว่านะคะ เรามาดูเฉลยข้อ A กันดีกว่านะคะ ข้อ A สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า คำตอบก็คือ สามหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบสาม ค่ะ ส่วนข้อ B หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ด บวก หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด คำตอบก็คือ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า ค่ะ และข้อสุดท้ายข้อ C สามหมื่นสี่พันสองร้อยหก บวก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบห้า คำตอบก็คือ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ นักเรียนอย่าลืมนำคำตอบไปเติมลงในช่องด้วยนะคะ ต่อไปเป็นข้อ D E F นะคะ ข้อ D ก็คือ เจ็ดพันสามร้อยหกสิบห้า บวก สามพันแปดร้อยสี่สิบเก้า เท่ากับเท่าไหร่คะ ต่อมาข้อ E หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสาม บวก สองหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด คำตอบคือเท่าไหร่คะ และข้อสุดท้ายข้อ F สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ด บวก หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ได้คำตอบเท่าไหร่คะ หมดเวลาแล้วค่ะ เรามาดูเฉลยกันดีกว่า ข้อ D เจ็ดพันสามร้อยหกสิบห้า บวก สามพันแปดร้อยสี่สิบเก้า คำตอบก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ ค่ะ ต่อมาข้อ E หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสาม บวก สองหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด คำตอบก็คือ สี่หมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะ และข้อสุดท้าย ข้อ F สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ด บวก หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด คำตอบก็คือ สี่หมื่นสามพันสามร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เสร็จแล้วอย่าลืมนำคำตอบมาใส่ในช่องสี่เหลี่ยมด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องการบวกสามจำนวนกันดีกว่านะคะ การบวกจำนวนสามจำนวนสามารถทำได้สองวิธีนะคะ วิธีที่หนึ่งคือนำจำนวนสองจำนวนมาบวกกันก่อน แล้วนำผลลัพธ์ที่ได้มาบวกกับจำนวนที่เหลือค่ะ ตัวอย่างวิธีที่หนึ่งกันดีกว่านะคะ จากโจทย์ก็คือ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บวก เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบสี่ บวก สามพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่ากับเท่าไหร่คะ วิธีการแรกก็คือจะนำจำนวนสองจำนวนมาบวกกันก่อน แล้วเมื่อได้ผลลัพธ์ก็จะนำมาบวกกับจำนวนที่เหลือ สังเกตนะคะ เราจะต้องตั้งเลขให้ตรงหลักก่อน แล้วเราก็จะเริ่มบวกจากหลักหน่วย ไปหลักสิบ ไปหลักร้อย ไปหลักพัน ไปหลักหมื่นตามลำดับเลยนะคะ ต่อมาก็เป็นวิธีการบวกในแนวตั้ง วิธีการยังเหมือนเดิมนะคะ คือนำจำนวนสองจำนวนมาบวกกัน โดยยึดหลักการตั้งเลขให้ตรงหลัก โดยเริ่มจากหลักหน่วย ไปหลักสิบ ไปหลักร้อย ไปหลักพัน แล้วก็ไปหลักหมื่น เมื่อบวกกันแล้วได้ผลลัพธ์ก็จะนำมาบวกกับจำนวนที่เหลือ อย่างตัวอย่างนะคะ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บวก เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบสี่ คำตอบก็คือ ห้าหมื่นแปดร้อยสี่สิบหก ค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาบวกกับจำนวนที่เหลือคือ สามพันห้าร้อยหกสิบแปด คำตอบสุดท้ายก็คือ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบสี่ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการบวกสามจำนวนวิธีที่สองค่ะ คือนำจำนวนทั้งสามจำนวนมาบวกกัน โดยตั้งเลขให้ตรงหลัก แล้วก็เริ่มบวกที่หลักหน่วยก่อน แล้วจึงบวกในหลักถัดไปทางด้านซ้ายมือต่อไปเรื่อยๆไงคะ เรามาดูตัวอย่างวิธีที่สองเลยนะคะ จากโจทย์ก็คือ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บวก เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบสี่ บวก สามพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่ากับเท่าไหร่คะ วิธีการนี้เราก็จะนำตัวเลขทั้งสามจำนวนมาบวกกัน โดยตั้งเลขให้ตรงหลัก แล้วก็เริ่มจากหลักหน่วยก่อน แล้วก็บวกไปเรื่อยๆ ถัดไปเป็นหลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่นไงล่ะคะ ที่สำคัญต้องยึดความแม่นยำด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมตัวทดด้วยค่ะ เมื่อมีตัวทดก็ต้องนำไปทดในหลักถัดไป แล้วอย่าลืมบวกกับผลบวกด้วยนะคะ ดูตัวอย่างวิธีการที่สองดีกว่าค่ะ คือการนำจำนวนสามจำนวนมาบวกกันนะคะ เริ่มจาก สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บวก เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบสี่ บวก สามพันห้าร้อยหกสิบแปด คำตอบคือเท่าไหร่คะ เวลาตั้งหลักเราต้องตั้งเลขให้ตรงหลักกันนะคะ แล้วเวลาบวกก็จะเริ่มเหมือนเดิมเลยค่ะ เริ่มจากหลักหน่วยก่อน เสร็จแล้วก็ถัดไปเรื่อยๆทางซ้ายมือ ถ้ามีตัวทดก็ต้องนำ ตัวทดเนี่ยมาบวกกับผลบวกด้วยนะคะ อย่างข้อนี้คำตอบที่ได้ก็คือ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบสี่ ค่ะ การบวกจำนวนสามจำนวนทั้งสองวิธีเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีที่หนึ่ง การนำจำนวนสองจำนวนมาบวกกันก่อน แล้วนำผลลัพธ์ที่ได้มาบวกกับจำนวนที่เหลือ หรือวิธีที่สอง ที่นำจำนวนทั้งสามจำนวนมาบวกพร้อมกัน ผลลัพธ์ที่ได้ของทั้งสองวิธีเนี่ย ค่าก็จะเท่ากันนะคะ เอาละค่ะ เพื่อเป็นการทดสอบว่านักเรียนเข้าใจหรือไม่ เราลองมาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันดีกว่านะคะ มาดูเฉลยข้อที่หนึ่งกันดีกว่านะคะ ข้อหนึ่ง สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสอง บวก หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบหก บวก ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ คำตอบก็คือ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ ส่วนข้อสอง สองหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบห้า บวก หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด บวก สามหมื่นหกพันสองร้อยสาม คำตอบก็คือ เจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ดูเฉลยข้อที่สามกันดีกว่าค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบหก บวก หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบสอง บวก สามพันห้าร้อยเอ็ด คำตอบก็คือ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบเก้า ค่ะ ส่วนข้อสี่ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก บวก ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บวก หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบเก้า คำตอบก็คือ หกหมื่นสี่พันแปดร้อยห้า ค่ะ ส่วนสองข้อสุดท้ายคือข้อห้ากับข้อหกนะคะ จะเป็นการนำเลขสองจำนวนมาบวกกันก่อน แล้วพอได้ผลลัพธ์ก็นำมาบวกกับจำนวนที่เหลือค่ะ เรามาดูข้อห้ากันดีกว่านะคะ ข้อห้า สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บวก สี่หมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบแปด ค่ะ และนำมาบวกกับจำนวนที่เหลือคือ เจ็ดพัน แปดร้อยสี่สิบหก คำตอบที่ได้คือ แปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่ะ ส่วนข้อ หก นะคะ โจทย์ก็คือ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบหก บวก แปดพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบห้า แล้วนำมาบวกกับจำนวนที่เหลือคือ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบหก คำตอบที่ได้ก็คือ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเรียนเรื่องการบวกสามจำนวน ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ การบวกเลขสามจำนวน ต้องไม่ลืมตัวทด แล้วก็ต้องมีความรอบคอบระมัดระวังด้วยค่ะ เพราะจำนวนตัวเลขมากขึ้นแล้ว สำหรับวันนี้ครูก็คงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ